กำลังมัน ค่อยๆ โอ้กำลัง
ไกลไปหน่อย
กำลังมันเอาเอาไม่ได้แล้ว ตอนมา
พี่เชือกมันหลวมอ่ะ
เอาบ่วง ทัด บ่วงเอาบ่วงเอามาช่วยกันนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้โห เดินกลับมาอีก พี่ดึงหางกลับมาพี่
เดี๋ยว
เร็วเร็วจับหางไว้
เรื่องมา ปล่อย
เออ โอ้โห ยาวแล้ว โอ้โห แน่นอน อาทัด ให้เขา
อ่าได้แล้ว
เออเดี๋ยวพี่เขาช่วยกัน พี่ช่วยกัน เออ
เอาพี่พี่รัดตรงใกล้ๆ
กระสอบ
ได้มั้ง
กระสอบใส่เลยเนี่ย
ฮะ
เอากระสอบใส่เลยวะ
เดี๋ยวก่อนผมจับหวย
เออ
ให้ลงมาเลย
โอ้โคตร
กดไปก้นมาเลย
จับหัวไง อ่า
อย่าให้มันตายสงสาร เอา
หลุดอีกแหละ
หลุดเลย
หลุดป่ะ
ปล่อยเลย
ไม่รุดไม่รุด
ผมกดไว้เนี่ยเอาแล้วยังไง
ปล่อยนี้ ครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยตัวใหญ่
เหลือมือหลาม
มันมันดุจัง
ดุเลย
มันก็เหนื่อยนะดูมันหายใจ
ตัว
ถ่ายภาพนิ่งไว้มันจะส่งให้แม่บ้าง ถ่ายภาพนิ่งยัง
สี่เมตรกว่านะฮะ
ฮะ
กี่เมตรได้เนี่ยพี่
อย่า
ได้
สี่เมตรกว่าดูเหอะ สองวา
พอใส่ไหมพี่กระสอบพี่มัน
เราเคย
อ๋อ
เรา ตัดช่วยประคองนะ
พี่ใครมาจับหางมันได้ไหม
นะ
จับหาง
มันมี
ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะ
เออ เดี๋ยวมันดึง
ทัดตอดตอดไปที่ตามทาง
ออกข้างล่าง ดึงหางมันตึง
เดินทาง
มันได้ทำอะไรไม่ได้
หนูอย่าปล่อยนะเดี๋ยวมันมารัด
เดี๋ยวพันเดี๋ยวมันรับ เออจับหางไว้
เอา
เออ
พี่ทัศน์จับ
โอเค มาพี่ขับลงมา อ่ะคนแหกคน
แฮก
แหกถูกไหม อ่ะ อ่ะจับนั่นแหละถูกต้องแล้ว นั่นแหละ นี่อย่างนี้
โอ้
เออ
โอ้ เอาเอา
มีอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว